ตามครับก็มีอยู่3พื้นที่ใช่ไหมครับมีอยู่ที่ตากก็สสเรานะครับที่สมุทรของคุณฟลินนี่สมุทรสาครหรือสมุทรสงคราม
สาครนะครับ
สมุทรสาครผมจำได้แต่ว่าผมจำตรงนี้ไม่ได้นั่นเองกลัวพูดผิดนะครับแล้วก็น่าจะมีอีกที่นึงก็คือชลบุรีใช่ไหมครับก็เข้าใจว่าเป็นพื้นที่ของก้าวไกลเช่นเดียวกัน แล้วเราก็มีบัญชีรายชื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเกี่ยวกับสารเคมีอะไรพวกนี้ก็ได้ตามแล้วก็พูดคุยกัน ต่อเนื่องพอสมควรสิ่งที่รัฐบาลขาดไปและแก้ไขปัญหาไม่ได้ก็คือกฎหมาย PRTR ครับ กฎหมาย PRTR บอกว่าการเคลื่อนไหวหรือการเคลื่อนย้ายของสารเคมีต้องแจ้งรัฐก่อนทำให้เราเห็นมองลงมาแล้วเราก็จะเห็นความโปร่งใสว่าการขนขยะไปทิ้งทำยังไงการขยะจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งไปจากท่าเรือไปจำนวนเท่าไหร่ถ้าไม่ทำเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายแล้วก็โทษแรงเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันสามารถจัดการได้รวดเร็วก่อนที่จะมีการขุดต้องขอก่อนที่จะมีการย้ายมันก็ต้องขอมันก็จะสามารถทำให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยมันทำได้ดีมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องคอยตามอยู่เข้าใจว่าก็เป็นบริษัทโรงงานของคนจีนเข้าใจไหมถ้าอ่านเมื่อเช้าอ่านไทยรัฐแค่ตรง ข้างหน้าว่าเป็นของคนจีนแล้วก็ พนักงานก็ แคดเมียมก็สูงสุดสูงกว่าในค่าปกติตรงนี้ก็คงต้องให้ทางรัฐบาลเข้าไปเยียวยาตอนนี้เพราะว่าป้องกันก็อาจจะทำได้ไม่ทัน
เรื่องนี้มันต้องอาศัยทำงานภายใต้กรอบเวลาด้วยนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ อันตราย
ใช่ใช่ตอนนี้ทุกอย่างแข่งกับเวลาทั้งนั้นแหละครับทั้ง PM 2.5 ทั้งเรื่องอันนี้ PM 2.5 ก็เกินค่าของกฎหมาย 37.5 เนี่ยมา 28 วันจาก 31 วันใน 1 เดือนที่ผ่านมา ตัวนี้ตัวเลขพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่รอการแข่งกับเวลาก็ขอให้ รัฐบาลอย่างที่ได้พูดหลายครั้งว่าถ้าปัญหาก็คือว่าพอมันไม่มีไทม์ไลน์ในการทำงานหรือมันไม่มี road map ในการทำงานเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตกลงอาทิตย์หน้าทำอะไรเดือนหน้าทำอะไรมันก็จะแข่งกับเวลาแล้วแข่งกับสุขภาพประชาชนกับความปลอดภัยของประชาชนด้วย
แล้วPM 2.5ค่ะที่เคยเตือนรัฐบาลให้ตั้งเป็นพื้นที่ภัยพิบัติอะค่ะซึ่งในตอนแรกอะรัฐบาลก็ยังไม่ประกาศ แล้วตอนเนี้ยค่ะประกาศแล้วใช้ในแบบว่าพื้นที่บางส่วนตรงเนี้ยค่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ผมเข้าใจว่าพื้นที่ที่ประกาศก็อันที่หนึ่งเลยคือเห็นใจท่านผู้ว่าแล้วก็เป็นกำลังใจท่านผู้ว่าด้วยแต่ว่าพอพื้นที่ประกาศตอนแรกมัน5อำเภอแล้วรู้สึกเมื่อวานจะเพิ่มมาอีก2อำเภอถ้าผมดูข่าวไม่ถูกไม่ผิดนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ตรงกับพื้นที่ที่มัน PM 2.5 มันสูงแล้วฝุ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้หยุดที่เขตอำเภอ แล้ว อำเภอในเชียงใหม่ก็เรื่องที่หนึ่งนะแล้วเชียงรายแม่ฮ่องสอนกับตากกับพื้นที่ต่างๆที่อยู่รอบๆอีกนี่ตกลงพอไม่ได้อยู่ในหน้าสื่อแล้วมันไม่ได้บริหารจัดการอะไรเลยหรือยังไงใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ว่าเดี๋ยวฝนก็จะมามันก็จะดีขึ้นแต่เราต้องการรัฐบาลเราไม่ได้ต้องการแค่ฝน แล้วหลังฝนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรที่จะคิดได้แล้วว่าโอเคพอมันเป็นพื้นที่ภัยพิบัติเนี่ยมันสามารถอันที่หนึ่งคือเงื่อนไขว่าอะไรเป็นเขตภัยพิบัติหรือไม่เป็นเขตภัยพิบัติคืออะไรอันนี้ต้องฝากผู้สื่อมวลชนไปถามว่าเงื่อนไขในการตัดสินใจคืออะไรผมเคยถามว่าถ้าเกิดเป็นน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยผมเคยได้ยินผู้ว่าเล่าให้ฟังมาว่าถ้าเป็นน้ำท่วมน้ำแล้งถ้าในกรณีแบบนี้เงื่อนไขที่1เงื่อนไขที่2เงื่อนไขที่3ประกาศฉุกเฉินไม่ได้ใช้ดุลพินิจถ้าใช้ดุลพินิจผู้ว่า3คนก็ใช้ดุลพินิจ3อย่างสิใช่ไหมแต่มันต้องมีเงื่อนไขที่จะออกมาอันที่2ก็สื่อสารให้ชัดว่าพอมันเป็นเขตประกาศเป็นภัยพิบัติเนี่ยในเรื่องของงบในเรื่องของข้อกฎหมายในเรื่องของจำนวนคนที่เคยเป็นอุปสรรคในการแก้ปัญหาให้กับประชาชนเนี่ยมันหายไปยังไงแล้วจะสามารถที่จะทำไงต่อได้ประชาชนมันจะได้มีส่วนร่วมแต่ตอนนี้ไม่มีทั้งเงื่อนไขแล้วก็ไม่ได้บอกว่าตกลงแล้วอุปสรรคมันจะลดอะไรไปบ้างเนี่ยคนมันก็เลยงงผมก็งงว่าทำไมเอา5อำเภอนี้แล้วไม่เอาที่อื่นเป็นต้นแล้วจังหวัดอื่นที่ก็ไม่แพ้กันอย่างเชียงรายเนี่ยตกลงจะเอาอย่างไงก็คือปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมเป็นอย่างนี้หรือเปล่าที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย28วันจาก30วันเนี่ยมันเฉพาะตอนที่ผมไปตอนที่ไป ขึ้นไปด้วยตัวเองนะก่อนหน้าผมที่คนเคยบอกว่าทำไมถึงไม่เสนอแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันฝุ่นมันเกินมาวันแรกแล้วผมเสนอเลยนะ22วันครับ ตัวเลขผมนั่งไล่ดูสถิติมามันเกินมา22วันติดกันเนี่ยคุณยังไม่คิดว่ามันเป็นเขตภัยพิบัติอีกเหรอผมไม่ได้ดู snapshot วันต่อวันนะผมถ้าเกิดมันเกินมาบ้างเป็นช่วงเวลากลางวันนี่อันนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์บางทีมันก็เกินบางทีมันก็ไม่เกินบางทีตอนช่วงนี้ก็มีช่วงนี้ก็ไม่มีตอนกลางวันกลางคืนอะไรมันก็ต่างกันแต่ว่ามันดูต่อเนื่องมา12วันถ้าเป็นผมอันที่1เกินกฎหมายอันที่2ต่อเนื่องกันเกิน2อาทิตย์สมมุตินะตั้งตุ๊กตาให้ก็ได้มันก็จะถึงเวลาที่ดูในอนาคตไม่มีฝนมาลมอุตุไม่มีฝนมาลมไม่เปลี่ยนทิศแน่นอนแสดงว่าต้องอยู่ไปอย่างน้อยตามคาดการณ์จากข้อมูลของจิสต้ากับของกรมอุตุว่าจะอยู่กับพี่น้องไปอีก7วันถ้าเป็นผมนะ3เงื่อนไขนี้ก็ต้องประกาศโรงเรียนจะได้หยุดคนจะได้ work from home แต่นี่ถ้าเกิด22บวก28มันเกือบ50วันแล้วคุณเพิ่งมาประกาศนี่ก็ไม่รู้จะพูดอย่างนี้
มองว่ามันล้มเหลวไหมครับ เพราะว่าฝุ่นมันก็สะสมมาจนมีกระแสเขาบอกว่าอาจารย์มหาลัยเชียงใหม่เสียชีวิต4คน
ครับ
ด้วยสาเหตุจากโรคฝุ่นเป็นต้นเหตุ
ก็คงต้องเริ่มต้นด้วยการแสดงความเสียใจให้กับทั้งครอบครัวของอาจารย์ทั้ง4ท่านนะครับแล้วก็สถิติที่อีกอันหนึ่งไม่ได้โกหกหรือไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ก็คือจำนวนผู้ที่ป่วยด้วยโรค PM 2.5 จากที่โรงพยาบาลในเชียงใหม่บอก มากขึ้น3เท่าไม่ใช่แค่ 1.5 คือเขาเปรียบเทียบแค่เดือนมีนาเนี่ย 30,000 กว่าคนแต่มกราถึงมีนา3เดือนเนี่ย ก่อนถึงช่วงเนี้ยมัน11,000 11,000ขึ้นเป็น 30,000 กว่านะโพสต์ไว้ในโซเชียลถามทางสภาให้หาข้อมูลมาให้แล้วก็คือผู้ป่วยมันเพิ่มขึ้น3เท่าในตอนนี้แล้วจะบอกว่า ไม่น่าจะเป็นจริง จริงๆไม่ได้แย่ขนาดนั้นเป็นการทำรูปให้มันดูไม่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วในมุมของนักท่องเที่ยวที่เคยพูดคุยกันไว้ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนักท่องเที่ยวไม่มาหรอกกลัวนักท่องเที่ยวมองไม่เห็นมากกว่า เพราะว่าได้ข่าวมาในกรุงเทพธุรกิจว่า ก็ยอดจองเหลืออยู่ 50% เป็นต้น ซึ่งก็เป็นแค่หนึ่งข้อมูลคุณก็ต้องไปดูข้อมูลอื่นว่า การเข้ามาในพื้นที่ขับรถเข้าเชียงใหม่อะไรทั้งหลายเนี่ยมันกระทบนักท่องเที่ยวเปล่าแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยก็การท่องเที่ยวเชียงใหม่ก็เล่าให้ผมฟังว่า นโยบายท่องเที่ยวจะดีแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าเกิดไม่มีนโยบายรองรับเรื่องสิ่งแวดล้อมกับนโยบายเรื่องสาธารณสุขเนี่ย มันยากเพราะว่า2ปีแรกก็ซึมเพราะโควิดไม่ได้ซึมเพราะว่าเชียงใหม่มีเสน่ห์น้อยลงปีที่3ก็คือปีที่แล้วก็โดนเรื่องฝุ่น PM 2.5 อีกปีนี้ก็โดน PM 2.5 อีกเพราะฉะนั้นคุณจะมีนโยบายในการดึงคนมาเที่ยวมี festival เยอะแยะมากมายแต่คุณไม่ได้เข้าใจว่าเรื่องเศรษฐกิจมันคือเรื่องสาธารณสุขแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมไปในเรื่องเดียวกันแล้วสำหรับโลกใบใหม่ มันก็คงจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ปรากฏสรุปแล้วก็คือว่าไม่ได้ทั้งสองอย่างนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้สิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้แก้มันก็เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายครับ
ค่ะแล้วมันยังไงคะคือเนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่เนี่ยเรื่องฝุ่นอะแล้วทางจังหวัดเนี่ยก็ยังเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยววันสงกรานต์อีกอย่างเงี้ยมองยังไง
อันนี้ผมก็คิดว่ามันเป็น ดุลพินิจของคนที่มาท่องเที่ยวเองนะครับเขาก็คงจะเป็นคนที่จะบอกเองว่าเขา จะไปหรือไม่ไปนะครับผมก็ยังเสียดายนะเสียดายโอกาสที่ ผ่านมา 3-4 ปีสงกรานต์เชียงใหม่ก็ซบเซาถ้าเราจัดการบริหารจัดการล่วงหน้าตั้งแต่เดือนมกราก่อนที่จะมาถึงเมษาเนี่ยก็คงจะได้เห็นสงกรานต์ที่มันมีความสุขแล้วก็มันก็คึกคักกัน มากขึ้นมากกว่านี้นะครับแล้วก็คงจะต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาเท่าที่ทำได้เพราะเราไม่ได้เตรียมงานมาใช่ไหมครับว่าจะแก้ไขยังไงในเรื่องของการที่จะทำให้มีมาสก์ที่มันเหมาะสมเยอะมากพอนะครับรวมถึงการ ดูแลให้มี อุปกรณ์ที่มันใช้ภายในบ้านได้อย่างพวกเครื่องกรองฝุ่นอะไรที่อาชีวะไทยทำเองได้ไม่แพงจนเกินไปแล้วก็สามารถที่จะใช้งบที่ประกาศเขตภัยพิบัติเข้ามาช่วยเหลือคนในพื้นที่ได้ตอนนี้ก็ไม่ได้ห่วง นักท่องเที่ยวเท่าไหร่ห่วง นักเรียนห่วงเด็กเล็กห่วงผู้สูงอายุห่วงผู้ป่วยตามโรงพยาบาลต่างๆแต่ก็เข้าใจว่ารัฐมนตรีชลน่านจะลงพื้นที่ใช่ไหมครับก็หวังว่าจะเพิ่มทั้งกำลังคนทั้งกำลังห้องเพื่อที่จะให้ พี่น้องแรงงาน หมอแล้วก็พยาบาลไม่ overwhelm หรือว่าไม่ overload จนเกินไป
คือ วันที่21ที่จะถึงเนี่ยค่ะที่มันเป็นแบบเรื่องตายหรือว่าอาจจะถูกยุบพรรคได้เนี่ยพี่มีการเตรียมพร้อมอะไรบ้างคะแล้วมีความกังวลใจบ้างไหม
พรรคเราก็จะมีเป็นกระดานครับว่าปฏิทินทางฝั่ง ของศาลก็ดีหรือกกตดีหรือปปชก็ดีเนี่ยมันมีไทม์ไลน์อะไรบ้างที่คุณพูดมาเมื่อกี้ก็ถูกแต่คราวนี้ในแต่ละอันเนี่ยเราก็จะมี วิถีทางในการ ตอบสนองหรือในการแก้ปัญหาในแต่ละจุดในแต่ละจุดไปก็ทางทีมกฎหมายนะครับทีมยุทธศาสตร์แล้วก็ทีมสื่อมวลชนก็เตรียมแผนงานในการ อธิบายในการทำการชี้แจงแต่ถ้าในมุมของผมก็คงคิดว่าต้องก็รายละเอียดมันเยอะนะครับแล้วก็มาตรานี้หนักกว่ามาตราคราวที่แล้วนะครับเป็นน้ำหนักที่ถึงขั้นยุบพรรคหรือตัดสิทธิ์เนี่ยกับแค่ตักเตือนในมาตรา 49 เนี่ยน้ำหนักมันไม่เท่ากันก็คงจะต้องขอโอกาสในการขยายเวลาเพิ่มแล้วก็ถ้า จะให้ ถูกคลอคองธรรมก็คงอยากจะขอโอกาสไต่สวนเพิ่มเติม
หลังสงกรานต์น่าจะชัดเจนขึ้นนะพี่
ครับตรงนี้นะครับหลังสงกรานต์ก็คือหัวหน้าชัยธวัฒน์ก็คงจะเตรียมตัวในการแถลง แผนในการต่อสู้การยุบพรรค
แล้ววันที่ 10 พฤษภานี้อัยการนัดคุณทักษิณฟังคำเรื่องคดีหมิ่นกษัตริย์ 112ใช่
ใช่ไหม ครับ
คิดว่าแนวทางมันจะเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้คงไม่สามารถมีความเห็นได้นะครับเพราะว่าก็ไม่ได้เป็น ส่วนหนึ่งที่ผมเป็นส่วนหนึ่งด้วยทั้งในเรื่องของโจทก์แล้วก็จำเลยแล้วก็คนที่มีส่วนตัดสิน
แต่ถ้าคุณทักษิณรอดขึ้นมามันจะดูกลายเป็นว่าทางก้าวไกลเองก็โดนเรื่อง112ตั้งแต่กับคุณทักษิณ
อันนี้ผมคงพูดไปในเรื่องของระบบว่า ความได้สัดส่วนของกฎหมายนะครับว่าถ้าเกิดมันมีความผิดหรือมันไม่มีความผิดแล้วถ้าเกิดมันมีความผิดจริงโทษที่มันได้สัดส่วนกับโทษเนี่ยมันควรที่จะเป็นอะไรแล้วก็ความเสมอภาคของกฎหมายของบางคนโดนบางคนไม่โดนอะไรพวกนั้นก็ไม่ได้มีความเห็นอะไรมากนอกจากความเห็นในเรื่องของเอางี้ตอบชัดๆว่าก็คือไม่มีความเห็นในเรื่องของคดีของคุณทักษิณแต่มีความเห็นในเรื่องของหลักการว่าก็ว่าไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอะไรเนี่ยก็คือ โทษความผิดกับโทษต้องได้สัดส่วนกันอันที่สองก็คือไม่ควรที่จะให้มีความเท่าเทียมเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ควรที่จะ ให้คนเห็นต่างทางการเมืองโดนโทษที่หนักมากเกินไปอันนี้ก็คงเป็นเรื่องของหลักการที่มีคอมเมนต์แต่ว่าเรื่องของกรณีนี้ผมไม่ได้รู้ว่าคำฟ้องคืออะไรไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรด้วยซ้ำก็คงคอมเมนต์ไม่ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ